วันนี้นะคะพินก็เพิ่งช้อปปิ้งกลับมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากระเป๋าวันนี้พินได้อะไรมาบ้าง อันนี้จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งนะคะ มะละกอก็จะเป็นลูกเล็กๆแบบนี้เนาะ ที่อินเดียก็จะมีขายเยอะแยะนะคะ มะละกอไม่ได้เป็นของขาดแคลนนะคะ พินก็ซื้อสลัดมานิดหน่อยเท่านั้นเอง อันนี้จะเป็นผักกาดหอมค่ะ คือไม่ซื้อเยอะเพราะว่าพินทานไม่หมดนะ แล้วมันชอบเน่านะคะ มันจะเน่าไวเนาะ ก็ซื้อมาแค่ทานเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นไอซ์เบิร์ก ผักกาดเขาเรียกว่าอะไรนะ ผักกาดแก้วนะคะ อันนี้ ในตู้เย็นยังมีเหลืออีกนะคะ แต่ว่าพินว่ามันกรอบแล้วมันอยู่ได้นานก็เลยซื้อมาเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะมาเผื่อเอาไว้ตำน้ำพริกอะไรได้นะคะ ก็จะเป็นตะไคร้ อ่า ตะไคร้ เดี๋ยวพินจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ทานอีกแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าพินชอบทานมากๆนะคะ เป็นของที่พินชอบมากเลยนะคะก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็ได้ต้นหอมมาหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อมีต้นหอมอยู่ในบ้านที่เป็นเป็นสปริงออนเนียน ใหญ่ๆนะคะ ใบจะใหญ่กว่านี้ อันนี้ก็เป็นข่าเอาไว้ตำน้ำพริกนะคะ ที่นี่ข่ากับตะไคร้ก็จะแพงหน่อย พินได้มาเท่านี้นะ แล้วก็มี รสดีค่ะ รสดี คนอร์จะเป็นหนึ่งกิโลมั้งอันนี้รู้สึกว่าจะใช้ได้นานมากๆนะคะ อ่ะแปดร้อยกรัม มีข้าวโพดอ่อน ซื้อมาเฉยๆยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร นี่ก็พริกไทยเม็ดนะคะ มีถั่วงอก ถั่วงอก เอ่อ พินยังไม่ได้ลอง พินเคยเพาะถั่วงอกเองนะคะ ก่อนหน้านั้น แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้จะเพาะมานานแล้วเนาะ แต่อันเนี้ยที่พินซื้อมาเพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงอะไร จริงๆอ่ะถ้าเทียบกับประเทศไทยคือแพงมากนะ เพราะอันนี้คือสิบ สิบบาทนะคะ สิบบาทคือเท่านี้เองนะ ฝ่ามือ ยี่สิบ รูปี พินซื้อมาสามแพ็คนะคะ เอ่อ แล้วก็วันนี้นะคะของที่เป็นซอสหมดนะคะ ก็จะมีจะมีอ่าซอสศรีราชาพินซื้อมาสองขวดนะคะ ส่วนมากคนที่ชอบกินซอสศรีราชาเนี่ยคือพี่ชายพินนะคะ ปกติอ่ะพินไม่ค่อยได้ทานอันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมีติดบ้านไว้ส่วนมากก็ถ้าแบบไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาไว้ทำซอสพวกเป็นเอ่อซอสเบอริโต้หรือว่าเอามาใช้ทำเป็นซอสบาร์บีคิวได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็พริกพรสอ่า น้ำปลานะคะ ถามว่าของที่พินซื้อมาเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย รูปีนะคะ หรือประมาณ ประมาณ แปดร้อย บาทนะคะ ก็คือมีเท่านี้จริงๆที่พินโชว์ให้ดูนะคะ พินมองว่ามาอยู่อินเดียเนี่ย สิ่งที่แพงก็จะเป็นพวกซอส พวกอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ผักที่จะเป็นพวกนำเข้าก็จะแพง แต่ว่าพินจะมีเอ่อผักที่บ้านอีกที่ ที่มีมา delivery นะคะ ก็อันนั้นจะเป็น local เป็นผักของเขา ซึ่งก็ราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะคะ